โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ หน้าเว็บ หรือว่าหน้าเกมของค่าย PG เพื่อนๆอันนี้ก็ผมเล่นอยู่ที่เว็บ UPay 123 นะครับผมก็โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปลองเล่นเกมค่าย PG นะเพื่อนลองซิว่านะครับวันนี้เกมค่าย PG เนี่ยหลังจากที่แบบเปิดเซิร์ฟมาใหม่ๆนะเพื่อนๆมันจะแบบเกมมันจะเข้าดีหรือเปล่านะครับก็โอเคเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับก็จะเป็นเกมตัวนี้นะเพื่อนๆเป็นเกมมงกุฎนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ไปฮะ ซึ่งเกมตัวนี้เพื่อนๆมันไม่มีแบบซื้อ feature นะเพื่อนก็ให้เราแบบ ลุ้น scatter นะ โอเค เรา bet มาหน่อย ทุน 2,000 นะ bet 20เลยปะ ลองดู scatter ต้องมา3ตัวนะเพื่อนๆเราถึงจะได้หมุนฟรีนะก็ scatter 3ตัวเราจะได้หมุนฟรี12รอบนะครับผม ก็ลองดูฮะเผื่อมันเข้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันจะเข้าดีหรือเปล่า ซึ่งตัวทองนะเพื่อนๆมันก็จะเปลี่ยนค่าจาก เป็นตัว Y นะครับถือว่าโอเคอยู่นะเกมนี้ สวยๆไปดิ Y 1เน้นๆนะทุกคน คือผมว่าแบบมันน่าเล่นจริงนะเกมนี้เราลองดูว่ามันจะมีแจ็คพอตดีๆมาหรือเปล่า มาไหมนี่ เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ลองแบบเซิร์ฟๆดูก่อนนะ ไปเทอร์โบหน่อย ลองดู วิธีเล่นนะเพื่อนๆก็แบบสมมติเรามีทุนมาที่ 2,000 บาทนะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยเริ่มหมุนจาก bet 20 ไปนะครับผมแล้วก็แบบไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เอาเน็ตโอเคมาแล้ว นะครับก็ให้เราเนี่ยไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะผมอย่าไปจมปักอยู่ที่แบบ bet เดิมๆนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราแบบไล่ bet ไปเนี่ยผมว่ามันจะมีโอกาสที่แบบได้ดีกว่า ที่แบบ bet เราอยู่เฉยๆนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมันจะไม่สามารถตรวจจับได้ว่าเราเล่น bet กี่บาทนะเพื่อนๆถ้าเราแบบเราไล่ bet เอานะครับเกมค้างเฉยทุกคน ไม่ใช่ดิเน็ตเอาเน็ตหลุดฮะ ขึ้นไม่มีมาแล้ว เน็ตหลุด อยากลองดูว่า มาไหมนี่ อย่าเยี่ยมนานดิ สวยๆ ลงมาดิวายสวย ไม่จ่ายต่อว่ะ เฮ้ย scatter หนึ่งตัว แต่ว่าตัวจ่ายมันไม่มีนะ scatter มันมาแค่ตัวเดียวเองนะเพื่อนๆอย่างนี้แหละ โอ้โหไม่มีตัวจ่ายเพิ่มว่ะ คิวหน่อยไหม คิวมาแค่3นะผมมันต้องมา4ตัวขึ้นไปนะเพื่อนๆเราถึงจะได้นะโอเคสวย scatter มาดิครับผม เอาดิ12 free spin ฮะ โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอเคเลยสวยเลยเพื่อนๆเข้าที่ bet 40นะพอดีเลยครับผม bet 40 ยิ่งแบบตัวคูณมันสูงขนาดนี้นะผมว่าโอเคเลย ดอกนี้เน้นๆสวยๆเคหน่อยไหมสวยฮะ เอาดิ บึ้มสวยๆ ดอกเดียว500เพื่อนๆเน้นๆวาย3ตัว วาย3ตัวไปดิคูณ10ยังคูณ10อยู่ ยังคูณ10อยู่800ยังคูณอยู่เอาดิ โหดอกนี้วายอีก3ตัวครับผม เน้นๆเน้นๆไปดิ ยี่ไม่อย่างสุดนะครับทุกคน big win ไปเลยครับผมดอกเดียวเพื่อนๆ กำไรแม่งขึ้นอย่างสุดอะ กี่พันวะเนี่ย 3,000 วะถึง3ไหม ประมาณ 2,000 กว่าหรือเปล่าเราดูกัน คือขึ้นแบบโอเคมากเพื่อนๆ 2,000 2,900 ปึ้มไปดีครับผม 3,344 บาทครับผม ดอกเดียวครับเพื่อนๆคือแบบคุ้มโคตรของโคตรคุ้มอะครับ โอ้โห scatter แม่ง ล่อไปแม่งคูณ10แม่งจำๆเลย ถ้ามีคูณต่อนะมึงเราเมื่อกี้แบบว่าโอ้โหเกือบหมื่นอะบอกเลย ถ้าคูณมันมีเยอะกว่านี้นะ วายหนึ่งสวย สักบึ้มหน่อยไหมคิวต่อไหมสวย ยังคูณ6อยู่ คูณ10ไปดิ ซันแล้ว ได้มา288 บาทครับผม บึ้มสวย เน้นๆวาย2โอ้โหวายไม่มีตัวจ่ายเพิ่ม มาเหลือแค่สปินสุดท้ายครับผมยังไงฮะดอกนี้ บึ้มตัวสุดท้ายครับผม น่าจะหมดแล้วนะโอเคหมดแล้วเพื่อนๆก็สปินเข้า12รอบครับผม bet 40 บาทเพื่อนก็ได้มาที่ 3,700 นะทุกคนถือว่าคุ้มอยู่ครับผมเกมนี้นะเป็นเกมใหม่ของค่าย PG Slot นะครับผม ก็โอเคฮะถือว่าแบบเล่นง่ายอยู่เพื่อนๆเพื่อนๆหน่อยนะครับผมที่อยากเล่นตามผมนะแล้วก็อยากจะมาเล่นเว็บเดียวกันเนี่ยนะครับผมก็สามารถแอดไลน์นะใต้ล่างคลิปนี้มาได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ก็แล้วกัน นะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม